โอ้ ทานดีเว้ย ได้หลายเติบได้หลายเติบ
สามถุง
อาจจะประมาณ3ถุงนี่ละ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับผม ที่มารับชมคลิปจาก Songchannel Truck รักสวนยางเนาะ มื้อนี้พาพี่พ่อน้องมา เปิดเตาครับ มีสมาชิกเข้ามามื้อนี้มีน้องเม่นครับน้องเม่นสวัสดีครับ เป็นแม่มารีครับ
สวัสดีค่ะ
เตานี่เผาวางวันเสาร์ที่แล้วเนาะวันนี้กับวันเสาร์อีกรอบนึงแล้วครับ กับปีวันอังคาร วันอังคารเนาะน่าจะไฟจะดับแล้วล่ะ ปิดเปรียบจังวันอังคาร
เจาะเลย
วันนี้มาเปิดเตาเบิ้งกันครับว่าทานสิได้หลายจากถุง ลุ้นกันครับผม
เอ้ยเอ้ยชออ้อมไหม ชออ้อมอ้อม เออเรื่อย
มันสิงานเราเลยติมันบ่ได้หนาดิล่ะ ถ้ามันเป็นแผ่นแข็งเลยสิดีเนาะ
เป็นแผ่นเดียวนะ
จากวันอังคารฮอดมื้อนี้ก็น่าจะประมาณ4วันเนาะ ไฟน่าจะดับแล้วล่ะครับเพราะว่าอ่างเบิ่มมันก็เย็นละ เราก็มาลูบมือเว้นมือ ช่วงนี้ก็หนาวแล้วครับเดือนธันวา วันที่17แล้ว เมื่อออกเมื่อวานนี่ผู้ใดถือไฟก็ ยินดีนำนะครับ <laughs> 093บ่ข้างล่าง14หนาวครับวันนี้หนาวหนาวแห้ง วันที่เท่าไหร่วะวันที่17เนาะ หนาวครับ <laughs> ลืมข่าวมันจะบอกว่าลืมครับ ผมมีแดดเลยครับตัวนี้ นี่ไม่มีแดดเลย มีแต่ลมกับลมมีแต่ลมกับลม
เดี๋ยวเขากองให้มันเดิน
ครับ ทำรอบหน้า นี่แต่ว่าใส่ใบก็ดีเนาะเสียน้ำไปเลย
เงี้ยนั่นนั่นหอมกินกิน
หนาแต่อยู่ต้นนี่คุณน่ะ ย่างหนาเลย
ออกแล้วพ่อ น้องงัดข้างใน
อยู่เนื้อล้มอยู่ดอก
เอาหมองนั้นมันมีกองอันนั้นอยู่ กองที่ดินอันนั้นนะที่ดินเหนียวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันได้ถึงถูก กอดอะไรดีเนี่ยเอาผู้อุ่น
ได้นะ
โอ้ ได้
ไปนางเบื้องน้ำกันครับหลังจากที่เปิดทางกระเสียงแล้ว
จับ
โอ้ ทานดีเว้ย หลายเติบได้หลายเติบ
สามถุง
อาจจะประมาณ3 ถุงนี่ละ
จับเลยลูกแพะ
น่า
ตามไม่เคยเลย
ได้หลายเติบอยู่ครับทานงามอยู่ ไม่บางตัวก็เป็นไม่ค่อยแข็งนะ
เอ๊ะ โอ้เป็นก้อนดีอยู่
นั่นไม่อันนี้ไม่พอดีนะไม่หมอกนะ
เนี่ยโอ
อันนี้ไม่แดงนี่เนี่ย
้
ไม่แดงเพิ่งทำยังไงไม่แดง
ไม่แดงมันแตกบ่วะ
ไม่แดงก็ไม่บักขามถอดมันไม่ถ้ามันสูงก็บ่แตกเยอะหรอก
บ่อันนี้ก็สิสุกดีอยู่วะโอ้หัวซักหัวซัก ตักมองนี่ออกก้อนวะ
นะ
ตักมองนี่ออกก้อนวะ
โค้งเฉยเคลียร์ขึ้นมาเพิ่ง
โอ้ขันปั่นใจแต่ที่แรกนะได้จักว่าจักเทื่อแล้ว
อย่าง
ได้เก็บทานอย่างว่าจักเทื่อแล้ว โอ้ย
นี่ปล่อยมันหัวอยู่เลยจี
เออปล่อยมันหัวอยู่ว่าสัน
หัวสองรอบที่แรกเขาน่ะมันได้หน่อยมันทำตัวเสามันหัว
แม่มาซิวเนาะคือกันกับเกียบเขาเกียบแม่นตัว เขาเกียบ
หน่อยผมเลยก็ไม่ตะหมดค่ะ
ป้าโถ ได้ทานกินปีใหม่โอ้ ได้ทานกินปีใหม่แล้วสัน
ทานย่างหมูปีใหม่แล้ว
ได้ทานย่างหมูปีใหม่แล้ว
หมด
ใช่ไปเลย บ่กล้าตาย โอ้ยังคงสภาพใหม่อยู่คือเก่าอยู่
ไม้จะเป็นแท่งๆกันเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มันสุกบ่นี่ สุ
สูงขึ้นไปนั่นแหละ
กอยู่เด้เนาะพุ่นน่ะ
ป๊าบตัว เขาทานมา3-4เต่าเขาจะได้ดีเต่านี่แหละครับ
อันนี้มันอันใหม่อ่อน
ไม่เห็นสักคำ
อืม ไม่อ่อน เรียกเป็นเผา ทานหัวก็ได้ทานโอ้ยมาเด้อคนเอ้ย
<laughs>
จนหน้าเตาห้างจนว่าแล้ว
เอาจะแตกแล้วเจ๊
เออเตาแตกแล้ว ทางเดียว เอ้าเอามือข้างเดียวก็สิบ่จับได้อยู่บ่
กับขังเดียวนั่นแหล้ว
มันบ่อันนี้มือดอกลูก
โอ้ประสบความสำเร็จแล้วบัดนี้เตา
หัวสุดแล้วหัวสุดแล้ว ตัวสิหัวสุดเตาแตกอีกแล้วจ้า แตกแล้วแตกอีกนี่นี่ อันนี้ซุปบ่นี่
สูบเบิดเหรอ
เออถู นะ
ไม่อันนี้ก็ดีได้ไม่อันประคำเทาเลยครับเผาเลยเฮาถ้ากระเสกก็ดี
แต่ว่าตอนนั้นเฮามันเผาบ่ได้ย้อนบ่ไหม้ย้อนหยัง ย้อนว่าอันนี้มันเป็นหู ต้องเฮ็ดแนวอยู่ ต้องเฮ็ดหม้องเดียว เอาถ่านเนาะ
มันมีเนื้ออยู่ปากตอกมันเจ้า เอาได้ทั้งเสียง
ได้อีหยังอ่ะ
ใส่เขียว
บอก
ถ้าบุมีเสียง
มันสุกบ่พ่อเบิ่งมันเป็นอันนี้นะเหมือนบ่สุกเลยเด้ หักเบิ่ง เออ
โอ้ แต่คือว่าตีถูกได้คือเห็ดแปรนะ
โอ้ก็มันดังอยู่ซำนี้ จังหัวนี้ลงเอาจ้ะ
มันก็ลงเหลือก่อนไง เห็ดมันแตกแน่แหละมันจัง ได้1 นาที ผมจำเต็ม มันกลไป โอ้โหสูตรระบาดเนี่ย ที่ติดเต่า
ว่าเอา
เอากระวิ่งบ่วิ่งมาฮอน
กี่ตมโอ้กี่ตมโอ้ บ่เสียก็เลยได้กินเกียร์ตลอดละเจ้านะ
บ่เสียเมียกินเกียรติตลอด <laughs> บ่เสียเมียกินเกียรติตลอด <laughs> น้องเอ้ยน้องเอ้ย
อันนี้ก็บ่สุกเดี๋ยว
ไม่แดงน้อยด้วย
มันอยู่ร่อง
ไปครับ ไปข้างบน ถูกอยู่หรอก
สุกเบิ่ง
ครับ ได้4 ถุง นั่นก็ดูเกลือหุ้นกัน
ดึงเสือก็บ่
โอ้อันนั้น ฮะ
ดึงตัวก็บ่
จักเหลือบ่มีนะ แต่จะมีถุงนี่เขาก็เอามาดีๆเรื่องทั้งมาขายมันตัว
ตรงนี้แล้วกัน
ครับพี่น้อง เปิดทานเก็บทานเรียบร้อยแล้วครับผมรอบนี้ ใช้ได้ครับ ได้เยอะกว่าทุกๆรอบที่ผ่านมาเพราะว่าที่ผ่านมาบ่เคยเอาดินเหนียว บ่เคยเอาดินฉาบหลังเตาเลยครับเอาแค่ดินใส่ธรรมดาคือรอบนี้เอาดินฉาบ ก็เลยได้ทานแค่นี้ครับ4ถุงน้อยๆถุงอาหารสัตว์4ถุงครับไข่แม่นยี่ปากก็ดีกันที่ได้ประมาณ3ถุงครึ่งแหละครับขันถุงใหญ่กว่านี้เนาะ ก็สำหรับเตามันก็ตรงเตาวงทอรอยวงทอรอยครับ วงหน่อยในนิดนึงเพราะว่าเคยเอาวง120มาใส่แล้ววันทีนี้มันแตกก็เลยเอาวงร้อยมาสอดทางในอีกรอบหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้สมควรครับพอได้พิงหนาว อากาศหนาวๆพอได้เฮ็ด ย่างเนื้อย่างหยังกินปีใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สรุปผลงานอะไรก็คือ4ถุงครับงามๆครับผม คันที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆครับอย่าลืมกระดิ่งมาเพื่อว่าคลิปต่อไปจะได้อัปโหลดได้เบิ่งกันสิเฮ็ดแบบใดกัน สำหรับคลิปนี้ รบกวนพี่น้องแค่นี้ครับผมขอบคุณครับสำหรับกันทุกๆการรับชมนะครับเนาะ ที่รับชมคลิปนี้จนมาฮอด ถึงตอนนี้ครับ และคลิปนี้ก็ลาพี่น้องแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ ทัดถนนบ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าครับ ละทานทิ้งแล้ว
ข้างล่างอุ่นๆอยู่เด้อ ก็ถือว่าปิดบ่โดนมือเด้อบัดนี้เด้อก็จากอังคารพุธพฤหัสศุกร์3 มื้อ มันมาหันมักลาวถุงมือมาแม่แน่ขาดแล้ว
คือว่าใส่ถุงมือผ่ามานำ